ทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ช่วยกันตัดแต่งกิ่งไม้ริมถนนธนรัตน์ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เตรียมความพร้อมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย อีกทั้งยังเป็นการปรับทัศนียภาพและป้องกันกิ่งไม้หักใส่สายไฟฟ้าซึ่งมักจะเกิดกระแสไฟฟ้าดับในช่วงหน้าฝน ส่วนที่จังหวัดตรังครับมูลนิธิสงเคราะห์ประสบภัย 14 จังหวัดภาคใต้และจากกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมใช้ชื่อว่าทานน้ำใจสู้ภัยโควิด ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ซาไกหรือมันนี้ที่อาศัยอยู่บนเทือกเขาบรรทัด 40 คน นายชัยศรีปะเหลียนหัวหน้ากลุ่มชาวซาไกเปิดเผยว่าหลังจากอสม.แจ้งข่าวโรคระบาดก็พากันเดินทางเข้าไปอาศัยในป่าลึกนะครับก่อนที่หน่วยงานต่างๆจะเข้ามาช่วยเหลือครับ